ร้านอาหารเถ้าแก่ลาวอยุธยานะคะ ร้านเรามีเมนูให้เลือกเกือบเกือบร้อยกว่าเมนูนะคะ แล้วทางร้านเราจะโดดเด่นเรื่องเมนูกุ้งแม่น้ำกุ้งเผา กุ้งแม่น้ำของเราจะเป็นกุ้งไซส์ใหญ่ ตัวใหญ่มาก แล้วก็จะมีมันเยอะทุกตัว แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ กุ้งทอดเกลือ กุ้งที่ลูกค้าสามารถเอามากินคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลย สายบัวผัดก้ามกุ้งนะคะ จะมีก้ามกุ้งกับสายบัวที่มาชิ้นใหญ่ๆเหมือนกัน ทอดมันกุ้งนะคะ ชิ้นใหญ่คำโตมาก นอกจากทานอาหารแล้วก็ยังได้วิวสวยด้วย ส่วนมากลูกค้าก็จะบอกว่ามาทานแล้วก็รู้สึกไม่ผิดหวัง ค่ะ ตั๊กนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารเถ้าแก่ลาวอยุธยาค่ะ เดิมทีเนี่ยก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศปกติเลยค่ะ แต่ทีนี้ก็คือเราเป็นคนชอบทาน สามีชอบทานของอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอมีที่ทางอะไรเงี้ยก็ลองมาทำดู ที่ร้านคือสามีจะเป็นคนทำที่เป็นครัวหลักอยู่แล้ว ทำกันมาชิมกันมาพัฒนากันมาเรื่อยๆอะค่ะ เปิดมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ สิบสี่ ปีแล้วค่ะ เราตั้งใจทำ เราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ แต่เราค่อยๆพัฒนาตัวเอง จนรสชาติก็ไม่โดดมาก เป็นรสชาติกลางๆค่ะ จุดเด่นของร้านนะคะ หนึ่งเลยคุณภาพอาหารและรสชาติอาหารนะคะ แล้วก็อันดับที่รองลงมาก็จะเป็นวิวที่ลูกค้ามานั่ง ร้านเราจะเปิด สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปเนี่ยคือจะไม่มีแดดเลย ลูกค้าสามารถนั่งริมน้ำได้สบายมาก ไม่ร้อนนะคะ นอกจากทานอาหารแล้วก็ยังได้วิวสวยด้วย ร้านเรามีเมนูให้เลือกเกือบเกือบร้อยกว่าเมนูนะคะ แต่หลักๆแล้วทางร้านเราจะโดดเด่นเรื่องเมนูกุ้งแม่น้ำกุ้งเผา จะเป็นเมนูกุ้งแม่น้ำเผานะคะ แล้วก็จะเป็นกุ้งเผาไซส์ที่ สิบ สิบสอง ตัวโล สายบัวผัดก้ามกุ้งค่ะ ทอดมันกุ้งค่ะ กุ้งทอดเกลือค่ะ กุ้งแม่น้ำของเราจะเป็นกุ้งไซส์ใหญ่ ตัวใหญ่มาก ไซส์ใหญ่คือตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ สามขีดนะคะ สามขีด แล้วก็จะมีมันเยอะทุกตัว ราคาตัวละ หกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าลูกค้าทาน สาม ตัวโลก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท กุ้งเผาที่ร้านก็จะใช้เป็นไซส์ สิบ ไม่เกิน สิบสอง ตัวโลนะคะ ในกุ้งตัวนี้ก็คือได้ปริมาณกุ้งที่เยอะขึ้น แล้วก็ได้มันที่หัวกุ้งเหมือนกัน ใช่ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนกันค่ะ รสชาติที่ร้านจะเป็นรสชาติกลมกล่อมนะคะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มครบรสเลยค่ะ จะอยู่ที่ราคาโลละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ครึ่งกิโลก็ขายค่ะ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท สายบัวผัดก้ามกุ้งนะคะ ทางร้านจะต้องบอกนิดนึงว่าเป็นเมนูที่หาทานยาก แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยจะไม่ได้เข้ามาทุกวัน ชาวบ้านจะเป็นคนแกะแล้วส่งมาให้เรา เพราะฉะนั้นบางวันมีบ้างไม่มีบ้าง เป็นรสชาติคล้ายๆผัดผัก จะมีก้ามกุ้งกับสายบัวที่มาชิ้นใหญ่ๆเหมือนกัน จานละ สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ในส่วนของทอดมันกุ้งนะคะ จะเป็นที่ร้านจะทำเป็นทอดมันกุ้งโดนัท ซึ่งลูกค้าที่มาทุกโต๊ะจะต้องสั่ง เพราะว่ามันชิ้นใหญ่คำโตมาก ลูกค้าเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่าว้าว แล้วก็อยากทาน ทอดมันกุ้งนะคะ จะอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท กุ้งทอดเกลือ เมนูกุ้งทอดเกลือ กุ้งที่ลูกค้าสามารถเอามากินคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลย เวลาใช้มีดหั่นไปที่หัวมันกุ้งเนี่ย กุ้งจะเยิ้มออกมาเลย หวานเค็มนะคะ แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ กุ้งทอดเกลือ ราคาตัวละ หกร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนมากอะค่ะ ตั๊กจะคอยทักทายลูกค้าอยู่แล้ว ส่วนมากลูกค้าก็จะบอกว่าเออดูจากรีวิวมานะ เห็นรีวิวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองมาทาน มาทานแล้วก็รู้สึกไม่ผิดหวัง ลูกค้าชอบนะคะ ในทุกเมนูที่แนะนำไป ลูกค้าชอบทานแล้วก็ทุกโต๊ะจะต้องสั่งก็ happy ในรสชาติอาหารค่ะ ร้านอาหารเถ้าแก่ลาวอยุธยานะคะ ร้านอาหารของเราจะอยู่ในตัวเมืองอยุธยาค่ะ ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดกษัตริย์ตานะคะ ร้านเราจะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ครัวปิดสี่ทุ่ม ร้านปิดห้าทุ่มค่ะ ร้านจะไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดทุกวันค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ แปด สี่ สอง สี่ สาม ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าให้ลองมาทานอาหารร้านเรานะคะ ลองเปิดใจลองมาทานอาหารเป็นกุ้งแม่น้ำ ได้รับบรรยากาศวิวสวยๆด้วยค่ะ